แอร์ใช้งบ สามแสนห้าหมื่น บาทในการรีโนเวททาวน์โฮมหลังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรายืนอยู่ที่ตำบลสันกลางนะคะ บ้านสันกลางใต้นะคะอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดเจริญเจริญมากๆเลยนะคะ กับทาวน์โฮมหลังนี้ที่แอร์ซื้อเข้ามานะคะ ในการจะทำรีโนเวทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพก่อนทำนะคะ เป็นยังไงไปดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโรงจอดรถนะคะ ที่เขาทำไว้ตรงนี้แอร์รื้อออกหมดนะคะ เดี๋ยวแอร์จะทำเป็นสไตล์แบบ modern contemporary ให้สวยๆ จึ้งแน่นอนค่ะหลังนี้ อันนี้รื้อออกนะคะ ตรงนี้แอลคิดว่ามันเตี้ยไปนิดแอร์จะยกสูงขึ้นไปอีกประมาณให้มันได้ประมาณ สาม เมตรนะคะ จากพื้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ปูพื้นให้ใหม่นะคะ ตรงนี้จะปูพื้นให้ใหม่นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นไฮไลท์ของบ้านตรงนี้เองนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นทางขึ้นบันไดทางขึ้น ตรงนี้สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ กับทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเราจะรีโนเวทอะไรไปบ้าง ตรงนี้นะคะประตูนะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ ฝ้าตรงนี้รื้อนะคะ เพื่อให้ช่างรื้อออกนะคะ รื้อไปแล้วนะคะ ลูกค้าขาตรงนี้ทำไปแล้วบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอ่อมาเก็บภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะทำเป็นห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้ทุบออกนะคะ เป็นห้องรับแขกใหญ่ๆตั้งประมาณ สาม เมตรเลยนะคะ ตรงนี้สวยแน่นอน เดี๋ยวตรงนี้จะทำ built-in นะคะ ในส่วนของที่วางทีวี ชั้นวางทีวี แล้วก็หลังโซฟานะคะ ตรงนี้แอร์ก็จะแถมเป็นโซฟา เป็นพวกของใช้ที่เตียง เดี๋ยวดูงบอีกทีนะคะ ว่าจะไปได้แค่ไหนนะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนแรกนะคะ แอร์คิดว่าห้องนอนแรกแอร์จะขยายออกมานะคะ จะให้ช่องทางเดินนิดนึง แอร์จะทำเป็นห้องนอนนะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นสำหรับการนอนพักผ่อนการ relax นะคะ แอร์เป็นคนชอบห้องนอนใหญ่ๆ อันนี้ความความชอบส่วนตัวเนาะ จะทำเป็นห้องแบบใหญ่ๆเลยค่ะ ตรงนี้ทุบออกรื้อออกหมดเลยนะคะ ประตูเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ทุกอย่างในบ้านนี่จะเป็นของใหม่หมดเลยนะคะ ที่อาจจะทำตรงนี้ทางเดินอาจจะแคบนิดนึง แต่ว่าเดินได้สะดวกแน่นอน แต่ว่าเราจะโฟกัสที่ห้องที่เราพักผ่อนกันนะคะอ่านี่ห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนนี้กว้าง กว้างกว่าห้องนอนอ่าตรงนี้แคบกว่า ห้องนอนตรงนี้นะคะ แคบเป็นนิดนึงประมาณสองเมตรเจ็ดสิบเซน แต่ว่าความกว้างที่อาจจะต่อเติมออกมาคือตรงนี้นะคะ กว้างแน่นอนค่ะ เดินเข้ามานะคะ ที่จะเจออีกส่วนหนึ่งก็คือ ตรงนี้มีสองห้องนอนเนาะ ห้องที่สอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ แอร์จะขยายให้กว้าง กว้างออกมาจนถึงประมาณนี้เลย ประมาณสามเมตรเลยนะคะ ห้องน้ำเป็นอะไรที่แน่นอนค่ะ กว้างแน่นอนค่ะ คนขามาดูห้องครัวที่เป็นไฮไลท์ของบ้านนี้เลยนะคะ ตรงนี้ประตูเปลี่ยนใหม่นะคะ ตรงนี้แอร์จะทำเป็น built-in นะทุกคน ห้องครัวด้านหลังนะคะอาจจะทำ built-in ชุด built-in ใส่ถังเก็บน้ำให้ลูกค้า แล้วก็ด้านหลังอาจจะทำประตูทางออก ตรงนี้จะเป็นโซน จะทำเหมือน outdoor แต่มันไม่ใช่ outdoor นะคะ แต่จะทำหลังคาใส เวลาลูกค้าตากผ้ามันจะได้โดนแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะโซนนี้นะคะ แต่ครัวนี่อาจจะทำ built-in ใส่โต๊ะกินข้าวให้ลูกค้าทำครัวจะทำ built-in สวยๆแน่นอนค่ะ หลังนี้จึ้งแน่นอนค่ะ และราคา ย่อมเยาวใครอยากมีบ้านนะคะ อยากได้ราคาผ่อนเบาๆ และใกล้เมืองนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนฝากติดตามคลิปแอร์ด้วยนะคะ